มนะมาคู่กัน คนนึงมาช่วยถือ เอาพานมาแบ่งอ่า เออ อ่ะมีพานจะถือพาน จากคนละสิบหกอ่ะ อ่ะจุดเลยจ้ะใครได้ธูปแล้วจุดเลยจ้ะจุดแล้วถือไว้ เดี๋ยวญาติโยมนะเดี๋ยวพระอาจารย์ขอ พาเปิดพาบูชาเสร็จแล้วโยมก็เดี๋ยวลุกนะนะ นะลุก เดินมานะโยมจะไปหลุมไหนนะโยมก็ ไปร่วมหลุมนั้นนะฮะมันมีหกหลุมโยมนะฮะเดี๋ยวจะไปตามแต่ละหลุมแต่ละหลุมโยมก็ไปร่วม นะจับต่อกันนั่นแหละโยมนะจับต่อกันนะเราบูชาพระแม่ธรณี นะ บอกกล่าว องค์ปู่นาคายานาคีว่าเราจะร่วมสร้าง ขอสถานที่ตรงนี้สร้างบุญสร้างบารมี นะ อ่ะเมื่อได้แล้วจุดเลยจ้าอาโยมพี่จุด อ้าวหลงมาถือนี่ให้พี่นาง
แม่นาง แม่นางเดิน
อ่ะ เอ่อ